สวัสดีครับ ผมนายแพทย์มานิต วัชร์ชัยนันท์ ท่านผู้ชมครับ กล้วยที่เราบริโภคกันทุกวันนั้น ถือเป็นสารอาหารที่ดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย บางท่านนะครับไม่ทราบว่า กล้วยนั้นมีประโยชน์ต่อผิวหนังและเส้นผมได้เช่นกัน ผู้เชี่ยวชาญด้านความงามเขาแนะนำเอาไว้ว่า การเอากล้วยสุกเนี่ยไปบด มันจะมีลักษณะเหมือนครีมดีๆนี่เอง เมื่อนำไปนวดเส้นผม หรือนวดผิวหนังตรงบริเวณที่มีรอยเหี่ยวย่นเนี่ย มันสามารถทำให้ผิวหนัง ที่เหี่ยวย่น หรือหยาบกระด้างหายได้ ตลอดรวมถึงเส้นผม ภายหลังจากนวดด้วยครีมที่ทำด้วยกล้วยเนี่ย แล้วล้างด้วยน้ำอุ่น มันจะทำให้ผมเป็นเงางาม นอกเหนือไปจากนั้นแล้วเนี่ย เขายังรายงานต่อไปอีกว่า เปลือกกล้วยก็มีประโยชน์ด้วยเช่นกัน เมื่อนำเอาเปลือกกล้วยสุกโดยเอาผิวด้านในของมัน ทาถูตรงบริเวณผิวหนังที่มีรอยเหี่ยวย่นหรือหยาบกระด้าง ทาถูบ่อยๆนะครับ มันสามารถทำให้รอยหยาบกระด้างหายไปได้ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ เปลือกกล้วยสุกเนี่ย ยังสามารถรักษาหูด หรือสิวได้ โดยเขาแนะนำเอาไว้ว่า ให้ตัดเอาเปลือกกล้วยขนาดเหรียญสลึงหรือเหรียญบาท แล้วก็วางแปะลงบนหูดที่อยู่บนผิวหนัง หรือวางบนสิวที่อยู่บนใบหน้า แล้วเอาเทปติดไว้ทิ้งไว้ค้างคืน ภายในหนึ่งอาทิตย์ หูดและสิวก็จะหายไป คำถามจึงเกิดมีขึ้นว่ามันเป็นเช่นนั้นได้อย่างไร เกี่ยวเรื่องนี้ผลของการวิจัยชี้ออกมาว่า ภายในกล้วยนั้นนะครับ มันมีวิตามิน A ในปริมาณสูง เจ้าวิตามิน A ตัวนี้เอง ที่มีบทบาทสำคัญต่อการทำให้เส้นผมหรือผิวหนังดูสดชื่นขึ้นมา นอกเหนือไปจากวิตามิน A แล้ว ยังมีแร่ธาตุอีกสองตัวที่มีบทบาทสำคัญ นั่นคือแมงกานีสและสังกะสี เมื่อวิตามิน A สังกะสีและแมงกานีสรวมตัวกันเข้า มันก็จะเป็นสารต้านการอักเสบดีๆนี่เอง ไม่เพียงเท่านั้น มันยังมีฤทธิ์ในการขจัดเอาผิวหนังที่หยาบกระด้าง หรือที่หนาตัวขึ้นมา นั่น เป็นความเห็น ที่ผู้เชี่ยวชาญด้านความงามเขากล่าวเอาไว้ เท็จจริงเป็นประการใดนะครับ คงต้องอาศัยการพิสูจน์จากท่านที่สนใจแล้วครับ หากท่านผู้ใดทำแล้ว ได้ผลเป็นประการใด ช่วยบอกให้ผมได้รับทราบด้วย จะเป็นพระคุณยิ่ง ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ